สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ้อมสิมารีวิวเห็ดในกระตา อันนี้เห็ดนาแลนาอ่อนนะจ๊ะ กินได้ไม่ตาย จั่งใดกินแล้วก็บ่ตายจ้า หนังไก่ กินได้ไม่ตาย ทางท้องนี่เพิ่นสิเป็นแบบเค็มๆ ขุ่นๆ เนาะ ขูดขนมันออกแล้วแกงได้แซ่บคือเก่า ตุกปุกอยู่พี่น้อง กำลังอ่อนๆ นี่ กินได้นะคะ เห็ดหนังไก่ อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดนาแล เห็ดนาอ่อน กินได้จ้ะ อันนี้ตระกูลเห็ดน้ำหมากคือกันจ้ะ เห็ดก่อบ้านเฮา กินได้จ้ะนี่ กินได้จ้ะ จั่งใดก็บ่ตาย อันนี้เห็ดถ่าน เห็ดบ้านเฮา เห็ดถ่านเลือด กินได้จ้ะนี่นะ บางคนเพิ่นบ่กิน แต่ว่าข้อยกิน กินแล้วมันบ่เป็นหยังดอก กินได้จ้ะ อันนี้เห็ด เขาเจ้าอยู่ในมักซิมาร์กนี่แพงพี่น้องนี่ 500 กรัมประมาณ 9 ออยโรจ้ะ มันแพงแพง ทางแถวสวีเดน ทางแถวนอร์เวย์ ทางแถวฝรั่งเศส เขาเจ้าเก็บไปขายกันจ้ะ ส่วนมากจะเป็นแถวสวีเดนจ้ะ ได้ขาย ถังหนึ่งแพง กิโลละแพงมากจ้ะ เห็ดนี่เขาเจ้านิยมเอาไปทอด เอาไปแกง เอาไปผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บจ้ะนี่นะ แต่ว่าโตข้อยนะบ่ มักเห็ดนี่ เห็ดหนังไก่นี่ ยำกับกับกรอบกรอบพี่น้องนี่นะ แซ่บ เอาไปผัดกะเพรานะ ส่วนมากข้อยจะเอาไปแกง ข้อยมักแกงก็แซ่บจ้ะ ต้องไปแล้วจ้า